ครูมั่นใจ1,000,000%ว่าเราจะโด่งดังในย่านนั้น และยอดขายจะพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น แบบชนิดที่แบบรับไม่หวาดไม่ไหว ตอนนี้ยังไม่ต้องเชื่อนะคะ ขอให้ผลงานได้การันตีได้เห็นภาพบรรยากาศเนาะวันนี้ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านเดินทางมาจากจังหวัดอะไรคะ
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีนะคะ ยินดีต้อนรับพี่อุแล้วก็น้องแก้มบุ๋มคุณครูจอมขวัญเนาะที่ได้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลูกศิษย์ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลย ทุกเทคนิควันนี้จะถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงที่สำเร็จมาแล้วเท่านั้น และมีผลลัพธ์มาแล้วเท่านั้น ครูมั่นใจ1,000,000%ว่าเราจะโด่งดังในย่านนั้น และยอดขายจะพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น แบบชนิดที่แบบรับไม่หวาดไม่ไหว ตอนนี้ยังไม่ต้องเชื่อนะคะ ขอให้ผลงานได้การันตีได้เห็นภาพบรรยากาศเนาะมาหน้านี้เข้าเป็นไหมเข้าเป็นอ่ะทีนี้ อ่ะ pop up ตรงนั้นกดเลยนะการนำส่งออกไปเท่าไหร่คะอันนี้
หนึ่งสอง
คุณครูสัญญาจะอยู่เคียงข้าง
สาม
นะพี่อุนะค่ะขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะลูกขอบคุณค่ะ ขอกอดหน่อยได้ไหมคะ
รักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้
นะพี่อุนะขอบคุณยินดีค่ะพี่อุยินดีมากๆเลยขอบคุณที่เดินทางมาหาเนาะ
เรานั้นได้คำตอ บ
ได้ลูกเดี๋ยวมีโอกาสได้ชวนไปหานะ แต่มีความรู้สึกว่าจะต้องไปหาเร็วๆนี้แล้วเนาะรวยๆเฮงๆไปด้วยกันสาธุขอบคุณค่ะขอกอดอีกทีค่ะ
แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้
นะคะวันนี้เราได้จับมือทำค่ะบอกเลยว่าเนื้อหาเน้นๆนะคะโปรโมทหน้าร้านและครูการันตีได้เลยนะคะไม่มีคำว่าพลาดค่ะถ้าทำตามหลักสูตรครูวันนี้ชื่นใจมากๆเลยจับมือทำจนเป็นจริงๆนะคะด้วยความที่ว่าน้องเนี่ยมีประสบการณ์เรียนมาจากหลายที่แต่ไม่เคยเข้าใจในเนื้อหาเลยวันนี้บอกเลยว่าสว่างและตื่นรู้ว่าทำไมการปักหมุดจะต้องปักหมุดอยู่ที่บริเวณสโคปใกล้เคียงไม่เอาแบบ80กิโลเพราะอะไรเพราะเน้นให้คนเดินทางมาที่หน้าร้านได้ทันทีและได้ชัดเจนไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดไกลถ้าเราปักหมุดสโคป80กิโลสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะได้ลูกค้าที่มาจริงๆแค่ 20% ฉะนั้นเราเอาแบบลูกค้ามาที่หน้าร้านแบบ 100% ไปเลยนะคะอยากสำเร็จเอาตัวเองมาพบครูให้ได้แล้วพบกันที่ความสำเร็จค่ะทุกคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ เรานั้นได้คำตอบ